สวัสดีค่ะคนเกิดวันพฤหัสบดี พบกับแม่หมอนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคม 2564 จากวันที่ 15 ถึง 21 ค่ะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Tower ไพ่ตึกพัง หรือไพ่หอคอยบาเบล ความหมายไพ่แบบโดยรวม จะหมายถึงช่วงปรับเปลี่ยน หรือตัวเราต้องปรับตัวให้มากๆ เป็นช่วงที่ให้ระมัดระวัง ไม่ประมาท ทั้งการใช้ชีวิต การทำงาน การตัดสินใจ ระวัง ด้านอารมณ์ ขอให้คุณควบคุมอารมณ์ เพราะคุณจะอยู่ในภาวะหงุดหงิดง่าย โกรธแบบรุนแรง แต่เป็นชั่ววูบนะคะ ฟังคำทำนายค่ะ สุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสในช่วง 7 วันนี้ สิ่งที่ต้องระวังมากๆนะคะ อาจจะเป็นความดันหรือร้อนในเกิดจากความเครียดของคุณ ถ้าควบคุมอารมณ์ได้ปัญหาสุขภาพก็จะไม่เกิดขึ้นสบายใจได้เลยค่ะ ตามหน้าไพ่คุณอาจจะมีอุบัติเหตุจากเล็กน้อยฟกช้ำไปถึงอุบัติเหตุทางรถยนต์ ก็ขอให้ระวังด้วยเช่นกัน หรือเช็ครถของคุณให้ดีก่อนที่จะขับไปนะคะ การงานค่ะ การงานในช่วง 7 วันนี้ คนทำงานประจำ ขอให้อดทนให้มากๆ ในช่วงเวลาอันสั้นนี้ คุณอาจมีปัญหาในที่ทำงาน หรือได้หยุดงานพักงานชั่วคราว คนทำธุรกิจค้าขายงานอิสระทั่วไป คุณก็มีโอกาสปิดหรือหยุด ปิดกิจการหรือหยุดชั่วคราว เพื่อเริ่มงานใหม่แล้วดีกว่าเดิม การเปลี่ยนหรือทิ้งสิ่งเก่าเพื่อทำสิ่งใหม่ แบบทันทีหรือเพื่อทันเหตุการณ์ แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ มาการเงินของคนวันพฤหัสบดีในช่วง 7 วันนี้ คุณจะมีเหตุให้เสียเงินกระทันหัน หรือมีของเก่าชำรุดเสียหาย หรือต้องจ่ายเงินก้อนโตเพื่อการลงทุน ในบางคนก็มีการจ่ายเพื่อซ่อมแซมบ้านหรือรถ หรือจ่ายหนี้สิน เป็นช่วง 7 วันที่มีรายจ่ายมาก ก็ว่าได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ คุณมีจ่าย <laughs> ส่วนความรักค่ะในช่วง 7 วัน ความรักคนวันพฤหัสบดีสำหรับคนโสดหรือไม่ คุณคบใครอยู่ระวังการทะเลาะกันแบบรุนแรง เพราะคำพูดนะคะ คำพูดที่ไม่ดี มีโอกาสจบความสัมพันธ์ได้ ขอให้ระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังคำพูดที่พูดต่อกัน อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ความโกรธค่ะ ความรักก็จะยังคงอยู่ ส่วนคนครองรักครองคู่ ก็เช่นกันค่ะ คุณจะเกิดความตึงเครียดในครอบครัว เนื่องจากปัญหาหลายอย่างในช่วงนี้ ก็ขอให้อยู่ในความสงบยับยั้งชั่งใจ โดยเฉพาะคำพูดที่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้คุณผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ นึกถึงสิ่งดีๆไว้ค่ะ นึกถึง เวลาโกรธเราอาจจะหยุดหรือเดินออกไปจากตรงนั้น เดินออกไปจากตรงนั้นก็จะช่วยได้ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ จะมาบอกดวงทั้งดีและร้าย เพื่อเราจะได้ ระวัง ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ